จริง ๆ แล้วเพลงที่สามารถใช้ได้ฟรี และไม่ติดลิขสิทธิ์นั้นมีอยู่เยอะมาก ๆ ตั้งหมื่นเพลงเลยนะ ผมขอเสนอเว็บ Dova Syndrome dova s jp en เพลงที่เราได้ยินกันบ่อยๆ โดยเฉพาะที่ VTuber ชอบใช้นั้นอยู่ตรงหมวด B L Ranking นี้เลยครับ ผมแนะนำเลยเพลงของคุณชาโรนั้นคุ้นหูและดีจริง ๆ หรือมาที่ Advanced Search แล้วกดตรง English นี้ก่อน แล้วสามารถเลือกแนวเพลงตามใจชอบได้เลยครับ และเมื่อเจอเพลงที่น่าสนใจแล้ว ลองกดเข้าไปฟังดู แล้วกดที่ปุ่มด้านล่างนี้ สุดท้ายกดที่ปุ่มดาวน์โหลดนี้ได้เลยครับ แต่คุณก็อาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่เปิดเพลงนั้น แนะนำให้ฟังไปในคลิปเลยล่ะ เพราะมันผิดกฎครับผม เรามาดูสิ่งที่สามารถทำได้กันก่อนดีกว่า เอาไปเป็นเพลงประกอบพื้นหลัง ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ ตัดต่อดัดแปลงได้เล็กน้อย โดยที่ยังไม่เสียความดั้งเดิมจนเกินไป และไม่ต้องให้เครดิตก็ได้ครับ แต่ถ้าให้เนี่ยก็ถือว่าดีสำหรับศิลปินด้วยนะ แต่ที่ห้ามเลยและผิดกฎเลยคือ ห้ามทำคลิปหรือการกระทำที่มีเพลงของเว็บไซต์เป็นตัวนำอย่างเช่น เอาไปทำเป็นเพลงของตัวเอง เอาไปขายแจกจ่ายโดยตรง เอาไป train เอ ไอ เอาไปอัปโหลดเปิดตรงๆ เอาไปใช้ในทางที่เสื่อมเสีย เอาไปทำเป็นคลิปแนะนำเพลง และอย่าริลองคิดนำไปทำเป็น Radio Lo-Fi Taste ดีเชียวล่ะ เดี๋ยวบิน ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กด Follow ได้เลยนะครับ